เอาแล้วนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เราอยู่กับในช่องมีไรสตูดิโอร่วมกับอานัสสตูดิโอครับผม
มีอะไรสตูดิโอครับผม เย่ ทำเร็วขนาด ทีมคน
เอาแล้วผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรกันครับ
อ๋อโอ้ย
อาวีก็เดี๋ยวฉันเคยไม่ได้เล่นนานกี่เดือนนะเนี่ย
สองสามเดือนเป็นปี
จริงเราเราเล่นอยู่ตลอดแหละใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไม่ถ่ายคลิป
แต่เราไม่แค่ไม่ได้ถ่ายคลิปแค่นั้นเองนะที่
ใช่
คลิปนี้เราก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเพิ่งจะลงอันคลิปดองไปนั่นเองแล้วนี่ก็เอ้ย อัตยาเหรอเฮ้ยอาญาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราก็กดมาสองคนนะครับ กดมาคุณแม่นะซานิดนั่นเองนะ
ผม ครับผม
อ่ากันป่าให้ก่อนใช่แล้วลองทำไมรหัสหลักเล่มได้เพราะอะไร
แต่เป็นรหัสรอง ผม comeback มาอีกครั้งแล้วก็โดนอีกครั้ง
โทรศัพท์ตอนแรกโทรศัพท์พังโทรศัพท์ซ่อมเสร็จปุ๊บ
comeback เลย
โทรศัพท์เขาพังไปแล้วพอเขาซ่อมเสร็จปุ๊บเขาไปเกิดอะไรขึ้น
เน็ตหมด
เน็ต
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
ไม่ใช่ค่าเน็ตไม่ต้องเป็นค่าโทรศัพท์เพราะถ้าค่าเน็ตคือคุณก็เอา
เออค่าโทรศัพท์ดิ
Wi-Fi บ้านก็เล่นได้นี่
เออใช่
เขาต้องเรียกว่าค่าโทรศัพท์นะโอเคตอนนี้เราไม่มีอะไรแล้วตรงกลางไปลงข้างล่างดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ข้างล่างเราเป็นชาลอตอุ้ยน่าสนใจฮีโร่ใหม่ดูดิสู้ทาร่าได้บ่เฮ้ย
ไป ได้นะซื้อได้นะลำ
ไหวแล้วแหละเดี๋ยวปิดให้โอเคเออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราชนะทางอันนี้นะเป็นตาร่า
ทาร่ามันกระจอกใครบอกว่ามันเก่ง
มันไม่ได้มันไม่ได้ป่าป่าน่ากลัว
เออถ้าทาร่าป่ากับอาญาน่ากลัวไหน
มันปัญญา
มาหน่อย ห้าววะห้าว นะ ตรงนี้หน่อยเอออาญา
ดูหน่อยมันก็โดนเนื้อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนเทลนะมันห้าวเกินไปหน่อยแล้ววะ นะ ลิงอยู่ข้างบนนะอินลิงอยู่ข้างบน
มาล่าง กำลังเอาดาบ
เออเมื่อกี้เทวนะเสียฟิกไปแล้วโอเค อินจะอ๋ออินอินอินจบล่างโอเค มีปัญหาลิงอยู่ข้างบนยอระวังตัวด้วยแล้ว
กลางเลย
ว่าไม่ไว้ใจต้อง ไปช่วยตรงไหนนะ ไปไหน เฮ้ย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 เข้ามาในป้อมเหรออ๋ออ๋อ
เฮ้ยนาเลีย นาเลียโคตรแหลม
ไปไหนไปไหนอ้าวอ้าวอ๋อโอ้โหโยน โอ้ยอนเราไม่ฉลาดเลยยอนกระจอกอะโดนแค่นี้ลิงแค่นี้ล้วงตายได้ไงวะโง่จริงเอายินมาปิดเอาใครปิดอ๋อ
นาตาเลีย นาตาเลีย
ลิเลน่ามาโอเคยินปิดนาตาเลียดีมากเอ้ายังไม่ตายกันเนี่ยโอ้
โดนว่ะ
เอาเทลต่อเทลไม่มีฟิกนะอินเข้าไป
เลิกล้างที่อุ้ยล้างไม่ทัน
มีทุบมันมีอันตีป่ะไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อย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 เอามังกือดีกว่า
ไม่มีแล้วเอาให้มังกรมังกร มังกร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 มา
อ่า
ปัง
เอาเลยเอาเลย
คือมันยังไม่โดน
แวะ
nerf อ่ะดีเล่นก่อนโดน nerf
คือเขาเขาเขาว่ากันว่าซานิสใน patch หน้ามันจะโดน nerf
มันจะไม่มันจะไม่ลอยแล้ว
คือเขาจะ nerf ตรงส่วนของ ulti ทำให้มัน stun น้อยลง
กูเกลียดแอดมิน
คือตั้งแต่ซานิสมัน buff มามันแข็งแกร่งขึ้นไงแล้วทีนี้คนก็มาเล่นเยอะ
แล้วก็ไปล้วงเซ็กซี่กัน
ใช่ <laughs> คือประเด็นเอาไปโลกิซี่กันเนี่ย ใช่ไหม
เออล้วงกันทำไมวะ
นั่นน่ะดีโดน nerf เลย
หรือว่ากูล้วงวะ
ไม่รู้ทุกคนล้วงทุกคนก็ชอบล้วงคิกซี่กันหมดแหละ
<laughs> มันมันมือบอลไงพวกนั้นอะ
เฮ้ย ออกได้ป่ะ
ทำไมไม่ชอบออกเพลงเขาไม่ซีซีวะ
ทำไมล่ะคนที่แข็งแกร่งเขาก็ต้องล้างซีซีกันทุกคนแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถซีซีรถคูดาว
ทำอะไร ทำอะไรลิงอยู่นี่เหรอ เห็นนะไปไหน
ร่างเหรอ
นายจะไปล้วงชาลอตเราเหรอไม่ให้ทำหรอก ไอ้โง่
เอสเปรสโซ่
เอาอะไรต่อไหมมังกือไอ้ Dark Slayer ไม่ต้องหรอกมั้งอี
ดักเรีย เอาไปเถอะ
แข็งแกร่งอยู่แล้วมันยังไม่สี่นาทีเลย
อ่าเอาก่อนความคุ้มค่า
ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเออนั่นแหละ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
บนน่าจะได้เนาะ
บนยอนน่าจะชิลอยู่แล้วมั้งอาญามคงไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่เราต้องช่วยหน่อยเพราะยอน เขา damage ยังไม่แรงนะในต้นเกม
แต่เขาเก่งต้นเกมนะต้นเกมก็ต้อง
ใช่นี่อ้าวโดนโดนอาญาโดนตายโอเค
สวยโง่เขา
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมนาตาย่าทำอะไรอะ
โดคนเดีย ว
อยากโดนเหรอ
โดคนเดียว
โอ้โอ้ถอยก่อนถอยก่อน
ไปช่วยไปช่วย
เฮ้ยทำอะไรยอนเรา
บึ้ม
หนึ่งก็หนึ่ง
เอ้ยมันไปปิดมันไปปิดมันไปปิด
ลิงมาแน่เลย
มันไปปิดยังไง ตายแน่ย้อนกูตายแน่
เออย้อนเอาดิเอาดิ
ย้อนกูตาย
ไม่เป็นไร
ตายตายเพื่อน
อย่างน้อยลิงก็ตายเออ อินมาช้า
กูก็วิ่งแล้วนะ
วิ่ง เอาเปิดแมปดีกว่าเนาะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาล้างที่สี่เอ้ย ไปคนเดียวไม่ไม่อยากเล่นหรอก เอาหน่อยนะ
ทำไมคุณถึงชอบเล่นซานิสครับบอกก่อน
มันเล่นตัวอื่นแล้วแพ้ครับ
ทำไม
เออบอกว่า
เอาเหตุผลจริงๆสิตั้งแต่เริ่มเล่นซานิสในแบบช่วงแรกๆก่อนมันจะโดน buff มา
ผมผมสำหรับตัวเดียวที่ผมได้คือ
มันมัน ตอนนั้นก็คือไม่มีตัวเล่นไงแบบซานิสมาเล่นง่ายๆสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นป่าไงเลยชอบเล่นอ้าวช็อกแล้วเข้าเลยเป้งตาย
เป็นง่ายๆโอ้สลอดเฮ้ยเฮ้ย
ไหนข้างล่างเป็นไงหนักหนาสาหัสไหม
ไม่หนักหนาสาหัสเราจะชาลอตตาย
เฮ้ยระวังลิงมันไปนะลิงมันไประวังระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย
สวนได้ป่ะสวนได้ป่ะ
ไม่ขี้เลยลิไม่ขี้มาดิกูกูเกิดเลย
ลิงไม่ขี้ เออ
<laughs> ลิไม่ขี้เลย อดีตอติมาแล้วแต่ไม่มีมานาว่ะ อยู่บูแน่นอนลิง
เอาดาร์กก่อนก็ได้นะ
ลิงบูลิงบู
ไหนไหนไหนมามีมีเปิดแมปอยู่
โอ้ยไม่ทันมันพุ่งไปก่อนไม่มีมานาเลย
อันตียังไม่มีอันตีมีเปล่า
มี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 
อินมา
จะไปให้กับลิงผู้เดียว
โฮก หน่อยหนึ่งขู่เล่นๆไปก่อนยังไม่ต้องเอาจริงยังไม่ต้องเอาจริงใจเย็น
เลือดจันหมด
เขาป้อมเฮ้ยยอนโดนยอนโดนเอ้า
มาทำเทพเรา
โอ้
พี่เทพโอ้โห
ไม่น่าเลยบนแตกอยู่มั้งน่ะ
ไม่มีมานาว่ะต้อง
เดินโยกก็เดินทิ้งล่างเอ้ยดิทิ้งบน ไม่ได้
คุณคุณ
ยอนเขาเดินคนเดียวไม่ได้หรอ
คุณนาตายาเขาเป็นผู้ป่วยติดเลน
จริงเปล่า
ใช่
ไม่ใช่นาตาย่าฝั่งเขาอะนะ
ใช่
ทำไม
เขาติดเลนล่าง ก็เสร็จไปทั้งหมดเลย
ซาร่าเจ้าเลย อ่าอ่าสู้กันอ่าสู้ได้สู้ได้สู้ได้ไม่เป็นปัญหาเอาดิ
กูต้องไปช่วยลิเลียว่ะเฮ้ยมันปิด
เอาดิเอาดิเอาดิ มามามาตามมาเอามีฮิวไม่กลัวมีฮิวไม่กลัว
มาปิดแล้วมาปิดแล้ว
ฮึบ ตุ้มช่วยหน่อยดิเฮ้ยคิดว่าให้บังชู้คนเดียวจะไหวไง
มาปิดแล้ว
เออ ก็ทำไปงั้นแหละ
ดึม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 
เอาดิ
ดึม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 
เออแค่นั้นแหละ
ดึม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 
กลับแล้วโอ้โหป้อมกลางแตกอีก
โอ้อะไรอ่ะ
ไม่อ๋อเรียนนะ
สามสองหนึ่งไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึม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 เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงไม่
นี่เราก็
true damage เหรอเฮ้ยเอ้า
อะไร
มันมีเกาะ
โดนอะไรตายก็ใช่ไงมึงรู้อ่ะมันมีทั้งอาญามีทั้งอันตีนาตยามัน
เมื่อกี้มึงไม่ true damage เหรอ
ทูแล้วแต่มันไม่พอ
What the that ดูโอ้โหกูเสียมติที
ไม่รู้
มั่นใจมากเลยฉันเมื่อกี้
ไม่น่ามั่นใจเลยการมั่นใจของเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความแบบความที่สิ่งที่ดีไม่งั้นมันจะเป็นการโง่เขลาเข้าใจไหม
อีกแล้วกูเดินมุกนี้อีกแล้ว
ทำไม
ตราคิว ตายโง่มากเลย ทำไมมันพอดีวะ
ถึงโว้ยลิงนี้
บัฟคืน มงอาจมาก
ไม่เป็นไร เดินกับยอนแล้วกันประกบยอนนั่นดีกว่า
เราก็เป็นตัวแบกนั่นแหละตอนนั้นเงินนำ ทำไมช่วงนี้กูเล่นซันนี้แล้วกูเงินตามตลอดเลยวะ
ยอนเขาเกิดแต่เขาก็นำเอง
กูเงินตามไม่เกิน
เอาตัดเลือดหน่อยแล้วกัน
กูเพิ่งได้แล้วเนี่ย มันจะเอเปโซ่แล้ว
ในส่วนของชาร์ลอตฮีโร่ใหม่เดี๋ยวก็อาจจะเล่นให้ดูนะถ้ามีโอกาส
ใช่แต่ตอนนี้เราพักไปก่อน มันจะลงอีกทีหนึ่งคลิปดองอะ
เอาไหมเอาไหม เอาเลย
มันจะแปดนาทีแล้วกูยังไม่ได้ดักเลยกูลืม
ตุ้ม เอาเอาเอาคิดว่าโหดเหรอ คิดว่าโหดเหรอมีโล่แล้วไงมีโล่แล้วไง
ถ้ากินกูไม่แรงไม่มีแรงเล่นว่ะ
ใช่เหรอ อ๋อรหัสมี skin อันนี้ไม่มี skin เออ
อืมไม่มีสัก skin เลยร้านเนี้ยกระจอกมาก
เข้าใจได้
ทันปะวะ
ตีนั่นแหละอินตีคนเดียวไหว
ทันปะทันปะไม่ต้องทันดิ แมวแมวกูไม่ทัน
นะ ไม่ทันได้ไงอ๋อไม่
ทันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตัวแปดนาทีก็ได้ ไปป้อมกลางมาช่วยตีป้อมกลางหน่อยเร็ว
เดี๋ยวตีทุกอย่าง
มันเสียแล้วอ่ะแต่มันเคลียร์คลิปหมดเลยอ่ะโอ้ตีไม่ได้แล้วทีนี้
ไม่เป็น
ไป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 เอาดัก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 ไหม
เป็นเป็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยลิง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 เอ้ยไปไหนไปไหน
มันบอกแล้ว ต้องเคลียร์บนก่อนแบบมาฟรี
เอาข้างหลังเราโดนอีก
ตายตายเถอะตายเถอะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่สุดกูยังไม่อยู่ในไฟเฮ้ย
ทำไมอ่ะไม่เป็นไรหรอก
กูยังไม่อยู่ในไฟกูต้องมาเคลียร์คลิปบน
โอ้โหใส่สุดเลยเราก็ตาย โอ้
ตายตายตายหมดโอ้ย
ยอนเขานี่เอาออกไปก่อน
เกือบตายก็หมดดีที่ใจไม่กี่ตัว
ตาย
ยี่แหลมทำไม อืมกูไป
ผมเมื่อกี้ไม่ไม่มีไม่มี damage ยอนตอนแรกก็นึกว่ายอนยิงยิงอยู่แต่ไม่มี
มาไปไปเล่นแวนปะ
นาคอนเปล่า <laughs> ทำไมถึงขำ
เล่นนาคอส อายุเท่านั้นเล่นนาคอสแบบบอกเลยรีเฟกดีที่ไหน
ไม่ใช่หรอก อายุเท่าไหร่ถ้าเป็นตอนเริ่มเล่นครั้งแรกตอนเจ็ดขวบมันนั้นนะนะ
กูกดผิด โอ้ย อีเหี้ย
โหหนักนะเนี่ย โดนหนักนะเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราตายหมดนะเนี่ย
ร้อยมันตามแล้วเว้ย เอ้ยว่ะเว้ย
กูต้องพลิกสถานการณ์ให้เห็นไหม
ตัดโอ้ยควักคิว
เรื่องธรรมดาอยู่แล้วคอสคิวยอนเราดันบนให้แล้วไปเราดันกลางเลย
เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
ทำไมคุณตายล่ะ
ลองจะจิบแต่อย่างนิดเดียว
ทำไมไม่บอกกันเวทบอกแล้ว
คือแค่ แค่ไก่อาพอแต่เพื่อนกูบอก
ไกอาชื่อเพื่อนคุณแวนนั้นนะครับเพื่อนคนไหนเนี่ยไม่เคยรู้จัก
จี เอฟ สอง คือเคยเล่นบอลด้วยกัน
เพื่อนจริงเหรอ ช็อกซะหน่อยมีโล่แล้วไงไม่สน โอโอลิงมาวะ
เอาละเอาละเริ่มเริ่มแล้ว
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
เริ่มไปหมดแล้วนะ
ลางลางไม่ค่อยดีลางไม่ค่อยดีใจเย็นใจเย็นเออเอาป้อมก่อนเอาป้อมป้อมป้อม
เริ่มไปกันหมดแล้วนะ ช่วยช่วยช่วยตังตังคือตังโอ้โหทีมังกรไม่เข้าเลย
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮ้ยชิวเวอร์ เฮ้ยมันไปโดนปิด
ใช่รู้อยู่แล้วว่ามันมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันค้างมันไหล น่าจะยากแล้วอ่ะไม่เงินนำกูมาก
อ่า คือเราก็เล่นเข้าสุดไปหน่อยใช่ไหม ตายเลยนะ
ผมอยู่มันไป
แต่ว่าขึ้นบ้านนี่ถ้าไม่ ไม่มั่นใจจริงๆเราห้ามเข้าสุดนะใจไหมงั้นเราก็ตายแบบเมื่อกี้แต่นี่คือแบบ คือเราไงเราก็ชนะอยู่แล้วไงเราก็
เล่นเล่นไปเลย
เล่นโยนโยนสักหน่อยนึงคงไม่เป็นไรแล้วข้างบนนั้นโอ้โห
ว่าเริ่มว่ากลิ่นแปลกๆแล้วอ่ะ
ทำไมกินจะแพ้
กินเป็นแปลกๆแล้วอ่ะ
ใจเย็นสิเราต้องร่วมกันเป็นทีมสามัคคีกันดิเรา
มันมาแล้วมาเฟ
เราได้มาสามทางแล้วนะ
ด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเกรงกลัวไปคุณเป็นซานิสคุณแข็งแกร่งอยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว โทรศัพท์จะทำให้ผมแบบ drop ลงมาเลยอ่ะ
ทำไมโทรศัพท์อ๋อ เฮ้ยจบได้แล้วเหรอมั้งเอ้ยหรือไม่ได้ไม่มี carry อะดิ เราไม่มี carry อะดิ
มีผมอยู่เว้ยเจ้าบุญ
โอ้โห
ไม่ได้วะ
สงสัยต้องออกกันเวทจริงๆแล้ว
หรือว่าได้วะ
ชาลอตก็ตายอีกถอยดีกว่าถอยนะถอยถอยถอย ไม่ไหวเราก็ตายเอาตายเอา
โอ้โหไม่คิดคิดไม่ได้ด้วย ลิงเหรอ โอ้โหมีอากาเลีย
โอ้ที่เมื่อกี้จะเอา ที่เมื่อกี้อยากช่วยรีบหน้าแต่ไม่ทันวาร์ปมาแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานี่ยอนเราเกิดแล้วเดี๋ยวเราคุมยอนไป เดินคู่กับยอนแล้วกัน
กูจะเสียงบอกว่าซะอยู่แล้วน่ะ
เดี๋ยวพายอนไปจะไม่เป็นไรหรอกเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเอา dark กันดีกว่าไหม หรือยังไงคุณอยู่ตรงนั้นคุณตายได้นะ
เฮ้ยกูไม่เอากูไม่เอากูไม่ไม่คิดจะสู้ดีกว่าเงินมันนำอ่ะเงินมันนำผมสามพันเลยนะ
มันนำตรงไหนเงินอ๋อภาพรวมของเราอะเรานำเขาแต่นี่
เงินนาตาเลีย
เป็นป่าภาษาอะไรจนสุดในทีมเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ทำไมอะ
<laughs> มันฆ่ากันเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ ช่วงนี้กูก็เล่นป่ามันโอ้ยมันมาแล้ว
เอาแล้วไปตีคนเดียวแล้วไม่บอกอีกเอ้า
กูบอกแล้วนะ
บอกตอนไหนวะ
ว่ากูบอกแล้วนะ
หรือบางไม่ได้ยินก็บางอุตส่าห์นี่กำลังคุ้มกันยอนอยู่ไงเนี่ยน่ะแล้วก็
เป็นดีแล้ว
แล้วก็ตายนั่นน่ะเออพอบางไม่คุ้มกันปุ๊บปล่อยไม่ได้เลย
เราอุตส่าห์ไปเคลียร์คีมาแล้วกูกูคิดว่ากูไร้ประโยชน์กูไปเคลียร์คีมันว่ะ
ปล่อยไม่ได้ยอน ไปไปไปเอาเอาดงเอา dark เอาเอาเอาอะไรให้เรียบร้อย
จะเรียนจะเรียนมันจะเรียน
มันจะได้ขึ้นบ้านได้เอา dark เถอะ ใส่ขนาดได้สามทางแล้วเนี่ย
มันจะยากมันบอก
เอาตีรอนะ
ซึ่งกูว่าเขาไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วว่ะแล้วหลังกูไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย
ทำไมไม่ประโยชน์ล่ะคุณเป็นป่ามันประสิทธิภาพที่ดี
กูกูเริ่มตามใครไม่ทันแล้วว่ะ
ตามไม่ทันได้ไง
เดินกูเริ่มตามไม่ทันแล้ว
มั่นใจหน่อยตัวเองเราต้องบวกกันเป็น team fight ถึงแม้คุณหนึ่งหนึ่งอาจจะสู้ใครไม่ได้แต่ว่าต้อง team fight ไง
ไม่มีใครอยู่กับกูเลย
บอกเกมนี้ไม่ได้เป็นทีมก็ไปเดินคนเดียวทำไมล่ะ เคลียร์ล่างด้วยนะ
ขอตังค์เออสวยดี
เอ้ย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 
ไปบนไปไปบนไหมเอ้ยไปล่างไหม
ปล่อยบนก็ได้หรือจะจะ
คือเวฟมันเท่ากันเลยอะ
คือจะดันจบล่างก็ปล่อยล่างอะแต่ว่าบางปล่อยบนนั่นแหละเออ
สงสารเทวนาถว่ะเพิ่งเคลียร์เวฟเสร็จกูโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบ
มันไม่จะอยู่อ้าวลิงอยู่นี่เหรอสวัสดี สวัสดีไปไหนสวัสดี
คิดอยู่
โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยนะ เล่นกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
โอ้อ้าวแล้วไม่มีใครมาช่วยเลย
โอ้โห
โอ้
โอ
ออกกันหมดเล้ยเหรอ เนี่ยแหละเป็นอย่างเงี้ยแหละ
นาตาเลียออกไง
ไม่ใช่อะทำไมคุณไม่ช่วย
ผมวิ่งมันไม่ถึง
เล่นเรียนหน้าก็ออกไปก่อนนะก็โอ้ยช่างมันไม่เป็นไร
วิ่งไม่ทัน มากูหมด
สูงแล้วไม่ต้องเคลียร์หรอกนู่นไปเคลียร์ล่างนู่น
วิ่ง
<laughs> วิ่ง
เล่นกันมานากูหมดแล้วเนี่ย
ชาลอตเขาไม่ได้ทำชาลอตเขาตาย
ได้ห้ามแตกอ่ะไม่ไม่ละโอ้โห
แตกแล้วไม่ทันแล้ว ไอ้โง่
โอ้เอา
<laughs>
ไอ้กูก็วิ่งมากูวิ่งมาจนมานาหมดอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เป็นใครกันบ้านเดี๋ยวก่อน
โอ้ ย
เดี๋ยว ตีป้อมแตก
เข้าไปบนว่ะ
โยนไม่ได้นะเล่นเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวมันพลิกสถานการณ์พลิกนี่ลงแรงนะใจเย็นอันนี้ลงแรงนะ
เล่นไม่ได้จริงเหรอ อย่าเล่นเลย โอ้กูต้องออก
ทำอย่างกับเล่นธรรมดา
ออกก่อนล้วนเลยแล้วกัน
เฮ้ยมันวาไปแล้วว่ะเฮ้ย ฝั่งเราจบบ้านได้ปะ
โอ้ยลิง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 
เกินถอยดีกว่าจบไม่ได้นะ คุณคุณกันบ้านก่อนโอ้โห เฮ้ยทำเหลือนิดเดียวว่ะ
โอ้ยกู
เฮ้ยกูกูเป็นวีรบุรุษนัดสุดท้าย <laughs> ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ตรงนี้
อะไรอ่ะ
ออกก่อนออกก่อนลิงอยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยว ไหนลิงอยู่ไหน
ปุ่มปะ
แถวนี้มั้ง
ไหนไหน เฮ้ยกูตี
นี่ไงนี่ไงลิงนี่ไง
โอ้ได้แหละ
ไปไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านมันแค่แตกแล้วไปฉลอดมึงไปกับกู
ลิงแม่งจุ
ไปบ๊ายบาย
มาหลอดมันคือมาหลอดไม่มี
ป้อมแตก
skill แบบพุ่ง
บ๊ายบาย
skill ข้ามขืนไม่มี
ยังไม่บายว่ะ
เอา
ไปตีทำไม
ไอ้โง่
ไอ้ยี่สามร้อยโอ้โหกูก็เสียดายกูเสียดายใจมันเลยอะ
แล้วทำ แล้วยอนก็ตายไปอีกเอาแล้วตายตายตายทีมเราทีมเราอะไรวะเนี่ย
พลิกแน่ พลิกแน่เฮียพลิกแน่
มันคือเราจะชนะได้นะเว้ยแต่ว่าคือเราเล่นเล่นกันยังไงนะบอกก่อน
มันพลิกแล้ว มันมันเริ่มเข้าไปนานแล้วอ่ะ
รออะไรป่า รอคลิปนะรอคนทุกคนพร้อมมาดิ
เฮ้ย มึงมึงก็วิ่งไปตายเองอ่ะ มึง มึงก็
ป่าอีกแล้วโอ้โห
โอ้ย ว่ามันจะแพ้เพราะว่าไอ้นี่มันตายมันไปตายกันเนี่ย
ก็มันไม่เดินรวมกันเลยไง มันเดินแยกๆกันหมดนะก็ตายเนี่ย
พยายามเคลียร์คลิปอยู่ไกลๆแล้วแม่ก็วนก็เดินเข้าเดินนะ
ไป เอาเอาเอา อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ เอาเลยย้อนก็เดินคนเดียวอีก
ตายพอดีตายพอดี
จะไปไหนเนี่ย อยากจะเอาลิงนะ เฮียแมงจูไม่เอา เดินตามยากอะเป็นโซนคุมดาร์กนี่นะ ที่มันจบได้นะเว้ย ถ้าบางเล่นยอนน่ะจบได้นานแล้ว
ถ้าตายยากตายอ่ะคือมัน
ถ้าบางเล่นยอนจบได้นานแล้วเชื่อป่ะ
อะไรวะมีช็อปปะ
มีช็อคแต่เพื่อนไม่มี เพื่อนไม่มีนู่นไปนู่นกันหมดแล้วเขาจะไปจบกันแล้วไอ้
โอ้ย มันจะไปตีบ้านอ่ะ
มันไม่มี คือมึงก็รอคลิปหน่อยไม่ได้เหรอมึงก็ดันจบไอ้โง่อีกแล้วโอ้โหชาลอตเอาทำเป็นเล่นเอา ไปเอาไหวไหมนั่นน่ะ ถอยมานะ
ไม่มีมานา
มีฮิวเมื่อกี้ลิงอยู่แถวนี้อ่าลิงอ่าอ่าลิงอ่ะ
กูวิ่ง จะเอาวะ
ลิงอ่า
จะเอากันอ่ะ
เออ เออนั่นแหละกูพลาดเอง
ตายไปตาย
พลาดเองถอยเลย
วับวับพลิก พลิกโอ้โหกูว่าพลิก เล่นกันนะ
ก็ดูตายกันหมดเลยนะ จริงจังแป๊บแล้วก่อนนี่อันนี้ลงแรงใช่ไหม
ไม่ทำ
ลง
แม่งเหม่งเหม่งแล้วว่ะ
ไม่ลงแรงทำอย่างกับเรื่องธรรมดา
กูกลัวเหม่งแล้ว
เอาตรงๆนะ จะบอกว่าก็แค่รวมห้าจบกลาง มันไม่ได้ยากจริงๆเราสู้ได้เรามีทั้งยอนมีทั้ง ซานิสมีมาลอดอย่างเงี้ย ไปไล่ลิงมันทำไมล่ะพอแล้วชาลอตเดี๋ยวก็ตาย
เออเหลือ
ยอนเราก็เหมือนกัน เนี่ยรวมห้าจบกลางได้แล้วเนี่ยรอยอนก่อน สู้ได้เชื่อปะล่ะเชื่อบังปะล่ะ
เดินรับเลยเนี่ย
เนี่ย สู้ได้สู้ได้อ่ะ
พูดดิ
มีมีเปิดตาลิงเข้ามาไม่ได้หรอกเอาดิ ไหนตัวไหนไอตัวไหนมันจะเข้ามา สู้ได้ เอาดิ
โอ้โหแม่ง
ยอนยิง
ที่เนี่ย
ยิง
ยากอะไร
เอาลิเลน่าจัดการแค่นั้นแหละ
ไอ้เนี่ย จบ
ทาร่าตัวเดียว ลิงไม่ต้องกลัวมันหรอก รุ่นยิงบ้านยิงบ้านยอนยิง เออก็แค่นั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วว่าสู้ได้ ไม่ทำให้มันยากทำไมก็ <laughs> คือที่ผ่านมามันมันเดินแบบ
มันเดินไปตายกันอ่ะ
ตายชาลอตก็ไปนู่นนะแล้วมัน
กูก็เขียนคลิปให้สุดชีวิต
คืออีกคุณก็ต้องมาพอคลิปผมกูก็ไม่รู้กูจะเดินตามใครไง
กูเดิน ใช่
เออนะ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเกมนี้สำหรับ Maloch roaming support นะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายใช่ไหม Maloch
ใช่
เล่นง่ายนะตัวละครมันก็มีทั้ง damage แรง true damage เยอะชนะทางหลายๆตัวละครนะแต่กลับกันก็มีข้อเสียภายในตัวด้วยเช่นกันนะ
อืมคิว
สำหรับมาหลอดคือถ้า ไม่ได้ออกเกราะอะไรเนี่ยมันก็จะบาง บางมากๆนะ อย่างที่ผมที่ผมตายไปเนี่ยก็มันบางแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเพื่อนไม่ตามเนี่ยก็ก็เล่นยากนะของ Maloch คนเดียว damage ไม่คงปิดใครไม่พอ ถ้าเข้ามาเป็นทีมใช่ไหม
ใช่ลุมขยมเลย
ที่เราเล่น คือถ้าเกิดเรามาเป็นกลุ่มๆเขามาเป็นกลุ่มๆแล้ว Maloch ช็อกใส่อย่างเงี้ยมันก็สู้ได้ใช่ไหม
คือเราชนะชนะไฟท์
ใช่เดี๋ยวชนะ fight แล้วแน่นอนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งข้อเสียของ Maloch ก็คือ Maloch ไม่มี skill ผ่านหิน
เออคือมัน
ที่มันพุ่งผ่านหินได้สังเกตว่า
มันไม่มี skill เนี่ย
คือที่ผม <laughs> ไม่สามารถไล่ตามลิงได้เลย
เพราะมันมันมันมี
นะ
skill mobility
มันอยู่ข้ามคือเออลิงมันมีร่องหนก็นี่จริงมีเปิดตาแล้วแต่มันก็มันช่วยอะไรไม่ได้มากไง
มันมีมันมี mobility ไง
เปิดตามันไม่ได้วิ่งเร็วแล้วไงสมัยก่อนเปิดตามยังวิ่งเร็ว นะก็ต้อง
เออ
แต่ก็เป็นตัวที่เก่งอยู่ดีนะ นะ เล่นเล่นกับทีมเล่นกับเพื่อนไปอย่างเงี้ยนะครับเอาละคลิปสำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้
พวกเราต้อง
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับเย้